โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี เป็นรถไฟฟ้ารางเดี่ยว หรือโมโนเรล สายแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นระบบขนส่งมวลชนรอง หรือฟีเดอร์ รับส่งผู้โดยสารจากฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของกรุงเทพด้านเหนือ ไปยังระบบหลักได้แก่ รถไฟฟ้าสายสีเขียว สายสีแดง สายสีม่วง และสายสีส้ม เพื่อเชื่อมเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร โดยโครงการได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2561 ปัจจุบันมีความคืบหน้าร้อยละ 69.51 และมีแผนเปิดให้บริการภายในปี 2565 โดยคาดว่าจะมีผู้โดยสารประมาณ 200,000 คนต่อวัน เพื่อให้โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูตอบสนองการเดินทางผู้ใช้บริการได้มากยิ่งขึ้น คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบการแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนการออกแบบและก่อสร้างงานโยธา การจัดหาระบบรถไฟฟ้า การให้บริการการเดินรถไฟฟ้า และซ่อมบำรุงรักษา โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู กรณีโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัชเมืองทองธานี เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัชเมืองทองธานี มีรูปแบบเป็นโครงสร้างยกระดับแยกออกจากเส้นทางสายหลักที่สถานีศรีรัชเข้าสู่พื้นที่เมืองทองธานี ไปตามถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 39 ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ประกอบด้วย 2 สถานี คือ สถานี MT01 ตั้งอยู่บริเวณวงเวียนเมืองทองธานี ใกล้มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วัดผาสุกมณีจักร กรมพระธรรมนูญ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม อาคารชาเลนเจอร์ เมืองทองธานี และสถานี MT02 ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าทะเลสาบเมืองทองธานี ใกล้กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยเริ่มการก่อสร้างในเดือนตุลาคม 2564 ใช้ระยะเวลาทั้งหมด 37 เดือน แล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2567 วงเงินลงทุนประมาณ 4,000 ล้านบาท โดยคาดว่าจะมีผู้โดยสารประมาณ 13,785 คนต่อวัน ทั้งนี้ผู้รับสัมปทานจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการก่อสร้าง รวมถึงค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน โดยภาครัฐได้รับสิทธิ์และผลตอบแทนที่ดีกว่าเงื่อนไขเดิม การดำเนินโครงการส่วนต่อขยาย จะเติมเต็มโครงข่ายรถไฟฟ้าสายสีชมพู ให้มีความสมบูรณ์ ช่วยบรรเทาปัญหาจราจรในย่านธุรกิจได้อย่างมีนัยสำคัญ และอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ฉบับแก้ไขกรณีโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัชถึงรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในลำดับแรกนะคะดิฉันจะขอเรียนเชิญทุกพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
จากฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของกรุงเทพด้านเหนือไปยังระบบหลักได้แก่ รถไฟฟ้าสายสีเขียวสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัชเมืองทองธานี เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์แยกออกจากเส้นทางสายหลักที่สถานีศรีรัชเข้าสู่พื้นที่เมือง
เอกชน และร่างสัญญาร่วมลงทุนการออกแบบและก่อสร้างงานโยธา การจัดหาระบบรถไฟฟ้า และการให้บริการการเดินรถไฟฟ้า โครงการรถไฟฟ้าสายนอร์ทเทิร์น บางกอกโมโนเรล จำกัด ผู้รับสัมปทาน ได้ลงนามสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัชถึงเมืองทองธานี และพบว่าโครงการดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ
ขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ได้ เรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะจะขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพที่ระลึกนะคะโดยขอความกรุณาทั้งสอง โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายช่วงสถานีศรี
ซื้องานที่นี่แล้ว
ครบถ้วนนะคะขอบพระคุณ
ตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ ท่านปลัดกระทรวงคมนาคม ท่านรองปลัดกระทรวงคมนาคม คณะกรรมการ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย